เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงรวยเอา รวยเอา ทั้งๆที่ดูเหมือนก็ไม่ได้เก่งกว่าเราเท่าไหร่ ผมก็เคยสงสัยครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้คุยกับเพื่อนที่บ้านรวยมาก เฮ้ย แกทำยังไงถึงมีเงินเยอะขนาดนี้วะ ผมถาม เพื่อนผมยิ้ม ความลับเหรอ จริง ๆ มันก็ไม่ได้ลับอะไรหรอก คือคนรวยส่วนใหญ่ เขาไม่เน้นเก็บเงินอย่างเดียวเว้ย เขาเอาเงินไปต่อเงิน ต่อเงินยังไงวะ ก็ลงทุนไง ในหุ้น ในอสังหา หรืออะไรก็ได้ที่มันงอกเงยได้ ไม่ใช่แค่ฝากธนาคารกินดอกเบี้ย ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่ประเด็นคือ การลงทุนมันมีความเสี่ยง คนรวยเขากล้าที่จะเสี่ยง แต่เขาเสี่ยงอย่างมีสติ มีการศึกษาข้อมูลมาอย่างดี ไม่ใช่แทงมั่วๆ อีกอย่างที่สำคัญคือ connection คนรวยเขามักจะรู้จักคนเยอะ และ connection เหล่านั้นล่ะครับ ที่ช่วยเปิดโอกาสให้เขาได้ลงทุนในอะไรใหม่ๆ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ความลับที่คนรวยไม่ค่อยบอกก็คือ 1. ลงทุนให้เงินทำงาน ไม่ใช่แค่เก็บเงิน 2. กล้าเสี่ยงอย่างมีสติ และ 3. สร้าง connection ให้เยอะที่สุด แค่นี้แหละครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ